อ่ามาครับ มาทำแกงส้มกันแล้วครับวันนี้ ตั้งน้ำไม่เดือดครับ ได้เครื่องแกงได้เกลือลงไป ลายลายเครื่องข้าวกันให้ดีครับ เครื่องข้าวดีแล้วได้หน่อไม้ครับหน่อไม้ดอง นี่ครับวันนี้แกงปลามงครับ ต้มปลามงครับเทว่ำลงไปเลยครับ ปรุงรสได้น้ำตาลครับ อ่านี่ครับ ใส่แป้งหวานครับ เกลือได้ไม่ต้องใช้เลยครับ เพราะว่ารอบนี้หน่อไม้ดองเองดองเค็มแรงครับ นี่ครับ ปิดแก๊ส เติมน้ำลูกนาวครับ ใส่น้ำลูกนาวเปรี้ยวๆไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แกงส้มปลามงเปล่าได้หน่อไม้ดองครับ ประหยับยาปลากับเมนูนี้ ว่ามันได้เร่งกับปลามงครับ มาครับพี่น้องกินข้าวแล้วครับ